อิฐพระองค์ดำ ตอนที่ ยี่สิบสอง เสาร์ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ายกองกำลังหนุ่มศึกหาญเมืองหาง แสงแดดอ่อนแรงลงมาก ลมหนาวเริ่มพัดมา เงาไม้ทอดยาวราวคนนอนนิ่ง ต้นสักทิ้งใบลงเกือบหมดแล้ว ไม่นานความแห้งแล้งของหน้าแล้งจะครอบคลุมไปทั่วค่าย หญ้าฝ่อตาย ต้นไม้ทิ้งใบ ไผ่รวกก็จะเหลืองและปลิดปลิวจนแทบจะกวาดกันไม่หวาดไม่ไหว แต่ปีถัดไปพอฝนเยือน ต้นไม้จะตื่นมาแตกใบอีกครั้ง แต่ทว่า ข้าจะทันได้เห็นต้นไม้แตกใบในค่ายอีกครั้งไหมหนอ ข้าไม่มั่นใจเลย พันเอกชายชื่นเดินตรวจการอยู่แถวเรือนโรงยาวของกองทหาร แดดยามเย็นอ่อนแรงลงไปอีกเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกอย่างยังเหมือนเมื่อวาน วานซืนและวันก่อนหน้าโน้น พรุ่งนี้ใบไม้ก็จะร่วงลงอีก แต่มะรืนนี้เล่าคงไม่ใช่แค่ใบไม้ อาจหมายถึงอีกหลายชีวิตที่ต้องปลิดปลิวตามพายุสงครามที่กระพือพัด แต่ถึงอย่างไรข้าก็จะสู้ ใครไม่สู้ช่างหัวมัน หนุ่มศึกหาญเมืองหางจะสู้แค่ตาย เรือนโรงดูร้าง ทหารเลือดไทยทั้งหลายกำลังฝึกหนัก ฝุ่นดินด้านหน้าโรงเรือนดูแห้งๆด้านๆ เพราะแผ่นดินขาดน้ำมานาน ใบไม้สีเหลืองปลิดปลิวจากขั้ว ร่อนแฉลบลงสู่พื้นช้าๆ ที่จริงใบไม้เก่าหล่นลงก็เพื่อจะเน่าเปื่อยกลายเป็นปุ๋ยไปบำรุงต้นใบ ดอกและผลที่จะผลิออกมาฤดูหน้า ข้าเองก็เช่นกัน ข้าคือใบไม้เก่า วันหนึ่งก็จะต้องร่วงลง และวันนั้นอาจมาถึงข้าไม่ช้านี้เอง เสือแท่นคงไม่พลาดนะ ผู้การ พลาดคือตาย เสือแท่นเป็นคนอย่างนั้น ท่านปัดหยักใจที่ผ่านแขนเสื้อซ้าย แขนข้างนั้นว่างเปล่า แล้วจู่ๆหัวศึกเมืองห่างก็หัวเราะขึ้นคืนคืนเค้นเค้นอนาถไหมรองสวยชัย หากไทยเรารวมตัวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างประเทศไทย คนอย่างเสือแท่นคงไม่ต้องทำอะไรทุเรศทุเรศขนาดนี้ ผู้การ รองสวยชัยลังเลเล็กน้อย จะเป็นการละลาบละล้วงมากไปไหม หากผมจะถามว่าเสือแท่นคือใคร คุณเชื่อไหม เสือแท่นคือบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของอังกฤษ กำเนิดเขาสูงส่งมาก หากสัญญาปังหลวงไม่ถูกฉีกทิ้ง เสือแท่นสามารถขึ้นเป็นเจ้าฟ้า หรืออาจเป็นประธานาธิบดีอย่างเจ้าฟ้าสวย ไตเมืองยองห้วย แต่ทุกวันนี้คุณดูสิ เสือแท่นทำอะไร ตะลอนตะลอนอยู่นอกพื้นที่ ลดตัวต่ำลงไป ลงไปเกลือกกลั้วพวก พ่อค้าสงคราม รองสวยชัยอึ้งไป บางที ผมมองเห็นอะไรบางอย่าง พันตรีแห่งกองกำลังกู้ชาติเมืองหางพูดขึ้น หลังจากอึ้งไปเพราะคาด ไม่ถึงว่าเสือแท่นคือผู้ที่จะขึ้นแท่นคำเหลืองเมืองใหญ่มากเมืองหนึ่งของไทยใหญ่ ผมมองเห็นเหตุผลบางประการ ขุนสางอาจรวมไทยเราเป็นปึกแผ่นขึ้นมาได้ ขุนสางไม่ใช่เลือดไทยเต็มร้อยอย่างพวกเรา กำเนิดขุนสางเป็นโกก้าง แม่เป็นไทยก็จริงแต่พ่อเป็นจีนห่อ ผมไม่แน่ใจในอุดมการณ์ของขุนสาง ดูเหมือนเขาจะพุ่งความสนใจไปที่เฮโรอีนมากกว่าจะมีอุดมการณ์กู้ชาติที่แท้จริง น่าเจ็บใจ หัวศึกสางสอ ถูกพม่าล่อด้วยเงินก็หันไปเป็นกากวยเยหันมาฆ่าฟันไทยด้วยกันเอง จุดหมายปลายทางยังอยู่อีกยาวไกลรองสวยชัย อย่าเพิ่งท้อ บนเส้นทางไปสู่จุดหมาย มีคนอย่างคุณอย่างผม ก็มีคนอย่างขุนสาง อย่างหัวศึกสางสอคนทรยศ ผู้การครับผมว่า ขุนศึกกระดูกเหล็กแห่งเมืองหางโบกมือซ้ายข้างเดียวปฏิเสธทันที อย่าเกลี้ยกล่อมผมเลยรองสวยชัย คุณอาจเห็นผมเป็นคนแก่หัวดื้อแต่ผมจะไม่ขอความช่วยเหลือจากกลุ่มขุนสางเด็ดขาด ลงท้ายขุนสางจะมาฮุบทุกอย่างที่เราสร้างไว้ให้ลูกหลานไปจนหมดสิ้น ลูกหลานของเราจะหลงลืมภารกิจ จะกลายเป็นคนงานผลิตเฮโรอีนไปหมดสิ้น มีเสียงเรียกหา มีเสียงฝีเท้าวิ่งฉับๆมาหา ผู้กองชายแหลงกระหืดกระหอบเข้ามาชิดเท้าทำความเคารพ ขออนุญาตครับผู้การ มีอะไรหรือผู้กอง ผู้กองหนุ่มมองพลทหารหลายนายที่อยู่แถวนั้น ขยิบตาบอกเป็นในๆแก่ผู้บังคับบัญชาทั้งสอง ชายกลางคนพยักหน้ารับรู้ รองผบ.สะบัดหน้าแก่ผู้กองเป็นทำนองว่าให้ไปพูดกันที่อื่น ผู้การแขนเดียวเดินออกนำหน้าไปยังลานโล่งไกลจากผู้คน ว่าไงชายแรง แท่นว่าไงบ้าง ผู้การถามอย่างร้อนใจ เสือแท่นแจ้งมาว่าได้ของเรียบร้อย พิกัดรหัสวันเวลาอยู่นี่ครับ ชายหนุ่มยื่นกระดาษชิ้นน้อยให้แก่หัวศึกวัยกลางคน ขุนศึกเหล็กเพชรแห่งเมืองหางมองกระดาษและยิ้มด้วยความพอใจ แต่พอผู้กองชายแรงรายงานต่อรอยยิ้มก็ค่อยหายไปจากใบหน้า เสือแท่นแจ้งเพิ่มเติมมาอีกครับผู้การ ทอมให้นักข่าวของเขาเดินทางกลับเข้าเขตไทยวันพุธนี้เลย ทำไม ไม่ทราบครับเสือแท่นวิทยุมาเพียงแค่นี้เอง ลมเย็นๆแกมแห้งแล้งพัดแรงเล็กน้อย ผมเผ้าสีดอกเหลาของหัวศึกหัวเสือเมืองหาง ปลิวพลิก ผู้การแขนเดียวมองหน้ารองผู้การสวยชัยเล็กน้อยเหมือนทั้งคู่จะเข้าใจความหมายกันและกัน รองผบ.พยักหน้ากับผู้กองหนุ่มแล้วพูดขึ้น ผู้กอง คุณไปเตรียมการสำหรับปฏิบัติการครั้งนี้เถอะ เรียกประชุมคืนนี้สามทุ่ม ที่นอกค่ายห้าร้อยเมตร รองผบ.วัยอ่อนกว่าหัวศึกไม่พูดมากพูดเพียงเป็นเชิงสั่ง ผู้กองหนุ่มไม่ถามต่อมากความ ทำความเคารพ ผู้การและรองก่อนเดินจากไป ผู้การ นี่หมายความว่าอย่างไร รองผบ.สวยใจหันมองนักรบรุ่นพี่ผู้ที่เขาเคารพศรัทธาพูดเสียงเครียด เราตกลงกับไอ้ฝรั่งทอมมันแล้วไม่ใช่หรือมันจะนำเสนอเรื่องราวการรบของเราออกไปสู่สายตาของชาวโลก รองผบ.หยุดพูดเล็กน้อยก่อนกล่าวต่อ พอมันรู้ว่าพม่าจะใช้กำลังทางอากาศมันก็เบี้ยว ถ้าลูกทีมของมัน ออกจากที่นี่วันพุธ มันจะเอาอะไรไปบอกกับโลกภายนอก นอกจากเรื่องราวของพลเรือนและกองกำลังของค่ายเรา ไม่มีสถานการณ์ของการรบเลยสักนิด ใจเย็นสวยชัย ผู้การปรามรองผบ.ยืนนิ่งเหมือนกับใช้ความคิด ผู้การจะให้ผมใจเย็นได้ไง สองสามปีมานี่ที่เราติดต่อกับไอ้พ่อมดหมอผีผู้นี้เราเสียเปรียบมันมาตลอดกว่าจะซื้ออาวุธมันมาได้เสือแท่นแทบจะรากเลือดต้องขนฝิ่นให้ใครต่อใครตามคำสั่งมันไม่รู้กี่ครั้ง จนบางครั้งผมเองยังไม่เข้าใจว่าที่เรารบกันอยู่นี่เราทำเพื่อชนชาติเราเองหรือเพื่อพวกมัน ทุย ท่านรอง ผู้เลือดร้อนกว่าหนุ่มกว่าถมถุยลงกับพื้นก่อนจะพูดต่อ ผมต้องรบไปอีกกี่ชาติผมถึงจะหลุดพ้นจากไอ้พวกนักธุรกิจ สงครามขายข่าวขายอาวุธ ผู้การแขนเดียวถอนใจยกแขนโอบไหล่นักรบรุ่นน้องอย่างขมขื่น กองคาราวานเดินทางถึงที่พักแรมคืนช้ากว่ากำหนดเกือบชั่วโมง ความมืดเริ่มเข้ามาเยือนอีกครั้ง อากาศหนาวเหน็บเป็นที่คาดเดาได้ของทุกคนทหารทุกนาย เหมือนรู้หน้าที่ของตนดี ที่ปลดสัมภาระลงจากหลังพาหนะบนภูเขา ก็ปลดอย่างรีบเร่ง ที่เร่งก่อกองไฟหุงหาอาหาร ก็เป็นไปอย่างคล่องแคล่วว่องไว ที่ป้อนอาหารทั้งหญ้าและถั่วเหลืองแก่ม้าก็รีบจัดการ แต่ไม่มีผู้ใดพูดถึงโกทุนเลย เหมือนดังกับว่าโกทุนหายไปพร้อมกับเสียงปืน เมื่อหลายชั่วโมงที่แล้ว เป็นเพียงการปลีกตัวไปกินลมชมวิวของโกทุนเท่านั้น ประจวบชะเง้อมองหาเพื่อนหน้าเหี่ยวของตนเองอย่างเป็นห่วงเป็นใยที่จริงโกทุนอายุมากกว่าเขาไม่มากเท่าไหร่เลยเพียงห้าปีเท่านั้นแต่ทำไมหน้าตาถึงเหี่ยวยับอย่างนั้นก็สุดจะรู้ได้ ครูแสงคำเห็นท่ายืด คอชะเง้อชะแงของนักข่าวตัวน้อยก็เข้ามาปลอบ คุณจวบ ไม่ต้องเป็นห่วงโกทุนหรอกค่ะ ดิฉันรับรองว่าโกทุนจะต้องกลับมาสมทบพวกเราภายในหนึ่งชั่วโมงนี้แน่นอน มันจะไหวหรือครู พวกนั้นตั้งเยอะตั้งแยะแต่โกทุนไปเพียงลำพัง ไม่ทันขาดคำนักข่าวขี้โม้ก็มีเสียงเอะอะครูสาวยิ้มแก้มใส แสงจากกองไฟที่กระทบหน้าเธอดูนวลใยผุดผ่องประจวบยังไม่รู้ว่าครูแสงคำมีคนรักแล้วชื่อ ผู้กองหาญศึก แต่ถึงหากรู้ เจ้าตัวเล็กก็คงยากที่จะรั้งใจกลับ ความงามของครูสาวชาวป่าประทับใจเจ้าตัวน้อยเสียแล้ว โกทุนมาแล้วโน่นไง ครูสาว ชี้เงาตะคุ่มตะคุ่ม ผอมเดินเข้ามาประจวบดีใจยิ่งนักถึงกับ วิ่งเข้าไปหาร่างผอมๆที่เดินเทิงๆพร้อมปืนโบราณบนบ่า พี่โก โกโบริ ประจวบ ร้องเรียกโกทุนเป็นโกโบริพระเอกในนวนิยายชื่อดังเรื่องหนึ่งของเมืองไทยพร้อมกระโดดกอดร่างผอมๆนั้นอย่างดีใจ เจ้าของร่างตกอกตกใจอยู่ไม่น้อยโกทุนเป็นชาวป่าเป็นชาวไทยเมืองห่างห่างไกลจากวิถีชีวิตแบบคนกรุงเทพ ไม่น้อยกว่าร้อยปีจึงไม่คุ้นกับการแสดงความรู้สึกล้นเหลือฟูมฟายแบบคนกรุงเทพ นายจวบนี่ถ้าจะเป็นผีบ้าไปแล้วอยู่ดีๆก็โดดเข้ามากอดเฮา ผมนึกว่าโกทุน เจ้าตัวเล็กหักห้ามความรู้สึกบอกกล่าวจากใจจริง จะไม่ได้กลับมาอีกแล้ว เป็นอย่างบ่ได้กลับ โกทุนเข้าใจไปอีกทาง ป่านี้ตั้งป่าเป็นของโกทุนโกทุนบ่มีวันหลง โกเอ๋ยโก ผมไม่กลัว โกหลงป่าหรอก แต่กลัวพวกนั้นจะสอยโกร่วง สอยอย่างไรโกทุน บ่ใช่หน่วยไม้บนต้นไม้ เอาไม้สอยมาสอยโกทุนทำไม เข้าใจยากจริงโว้ย เจ้าตัวน้อยตีหน้ายุ่งแต่แววตาระรื่นล้อเงาไฟ ผมกลัวพวกนั้นจะยิงโกทุนตายโหงไปแล้ว โอ้ยนายจวบ ทหารบ่มีหมู่บ่มีเหล่าพวกนั้นนะกะ จะยิงโกทุนตายโหงนี่ถ้าไม่รีบกลับมาหานายจวบกับนายหญิงนางฟ้าป่านนี้มันเป็นผีเฝ้าป่าไปหมดแล้ว ประจวบซักถามโกทุนยกใหญ่ถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในหลายชั่วโมงก่อนหน้าโกทุนคุยให้เจ้าตัวเล็กเพื่อนใหม่ฟังอย่างออกรส ดูเหมือนทั้งคู่จะยิ่งเพิ่มความต้องชะตาระหว่างกันมากยิ่งขึ้น ภาษาที่ใช้ก็เริ่มสูญหายความบริสุทธิ์ของตน มากเข้าทุกที ปนกันมั่ว ทั้งไทยกรุงเทพไทยล้านนาและไทยใหญ่ บางทีโกทุนก็ยืมคำเจ้าจวบไปใช้บางทีเจ้าจวบก็ยืมคำโกทุนมาใช้ แต่ก็คุยกันได้ถูกคอ ประจวบชวนโกทุนรับทานอาหารเย็นด้วยกัน อาหารกระป๋องที่จัดมาสำหรับพวกเขาดูจะเป็นที่ชื่นชอบของโกทุนยิ่งนัก ชายหน้าเหี่ยวเหมือนจะไม่ใคร่ได้ลิ้มลอง อาหารกระป๋องชั้นดีอย่างนี้มานาน ทั้งคู่ กินไปคุยไปอย่างมีรสชาติ เอ๊ะนายจวบ ตอนหนึ่งโกตุลเกิดความสงสัยที่ไม่เห็นแดนกับดีเบก้าร่วมวงอาหาร นายแดนกับนางฟ้าถือศีลแปดหรือ ถามประหลาดมีอะไรหรือโกทุน บ่เห็นนายแดนกับนางฟ้ากินข้าวเย็น โอ้ย ไม่ต้องห่วงหรอกโก พี่แดนกับอี เอ้ย นางฟ้าของโกคงมีเรื่องคุยกันบางอย่างอยู่กระมัง บ่ต้องห่วง บ่เป็นหยัง คนกรุงเทพกินข้าวไม่พร้อมกันเป็นเรื่องธรรมดา ใครหิวก็กินก่อน คนกรุงเทพบ่ฉลาดสักเท่าใด ชายหน้าเหี่ยวก่อนไหวสายหน้าเหี่ยวเหี่ยว คนกินก่อนมันกินชิ้นกินปลาหมด คนกินหลังได้กินแต่ผักแต่หญ้า โกทุนยืดคอยาวมองเห็นนายแดนกับแม่นางฟ้าของเขาเดินห่างออกไปไกลทีเดียว ประจวบมองขนมปังหมูแฮมข้าวสวยและอาหารกระป๋องต่างๆบนเสื่อที่ปูข้างกองไฟแน่นอน คนหน้าหล่อเสียแต่ตัวเล็กเกินธรรมดารู้ดีว่ามันเกิดจากอำนาจเวทมนต์ของพ่อมดทอม ของดีๆของขึ้นห้างทั้งนั้น ไม่ใช่ของมีขายตามตลาดทั่วไป เสือแท่นล่ะ เสือแท่นท่าทีลึกลับคนนั้นเสือแท่นกับทอมมีความสัมพันธ์กันอีท่าไหนนะ เคี้ยวหยับหยับเจ้าตัวน้อยนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ดวงตาลุกวาบกับความคิดที่เพิ่งเกิดขึ้น พอกินข้าวอิ่มจับจวบ บรรจงหั่นขนมปังอย่างประณีตหยิบหมูแฮมสองชิ้นสอดเข้าตรงกลาง หยิบพริกขี้หนูห้าหกเม็ด สอดเข้าวางกลางแล้วประกบแผ่นขนมปังลงพร้อมทั้งยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ มองเห็นเงาสลัวสลัวของชายไทยร่างสูงกับแม่สาวผมทองเดินเข้ามาแม่สาวมองหน้าจวบแล้วยิ้มเล็กน้อยเหมือนจะคิดหามุกอะไรเด็ดๆมาแกล้งเจ้าอัศวินม้าแกลบอีกประจวบยิ้มรับไม่พลันพรึงเสร็จกูแน่อีแมมปีศาจ ตากูมั่งละ แกล้งกูได้แกล้งกูดีคราวนี้ไม่ร้องจากกูยอมให้พี่แดนเหยียบ แม่มสาวมุดเข้าเต็นท์ที่แดนกางไว้ให้เมื่อสักครู่ แดนเดินตรงเข้าหาประจวบพร้อมทั้งตักข้าวจากหม้อแล้วราดอาหารกระป๋องลงในจาน จวบ กินหรือยังล่ะเราน่ะ เรียบร้อยครับพี่ เจ้าตัวน้อยตอบลูกพี่พร้อมรอยยิ้มแฉ่งแดนพยักหน้ารับรู้ถือจานข้าวเดินเลี่ยงไปอีกมุมหนึ่งข้างกองไฟ หนุ่มร่างเล็กเจ้าปัญหาชะเง้อหาเพื่อนใหม่หน้าเหี่ยวจนกระทั่งเจ้าหน้าเหี่ยวที่เพิ่งจะลุกจากไปสักครู่เดินกลับเข้ามาที่กองไฟทรุดลงนั่งข้างๆเจ้าหนุ่มตัวเล็ก โกทุนไปไหนมา โกทุนไปดูเวรยามที่ผู้หมู่จัดไว้ เวรของโกทุนตอนใกล้รุ่ง โกทุน ขนมปังนี้นายแดนทำให้อีเออ นางฟ้าของโกทุนโกทุนเอาไปให้หน่อยสิ ประจวบพูดพลางยื่นขนมปังสอดไส้ที่ตัวเองบรรจงทำกับมือเมื่อสักครู่ให้แก่โกทุนพลางชี้ โน่หนนางฟ้าอยู่ในเต็นท์ อย่าลืมบอกว่านายแดนฝากมาให้นะ โกทุนยิ้มแฉ่ง ลุกเดิน เข้าไปยืนอยู่หน้าเต็นท์หลังกลาง นายหญิงนางฟ้าอยู่ไหม เบกกี้โผล่เฉพาะหน้าออกมานอกเต็นท์ มองเห็นหน้าเหี่ยวๆท่าทางใจดีของโกทุนแม่มสาวนึกถึงเจ้าสนิฟฟี่เจ้าสลิปปี้ ที่เป็นคนแคระทั้งเจ็ดในเรื่องสโนไวท์ โกทูน มีอะไรเหรอ นายแดนทำมาให้นายหญิงนางฟ้าพลางยื่นขนมปังให้แม่มสาว Thank you แม่มสาวยื่นมือออกไปรับโกทุนทำหน้ายุ่งยาก นางฟ้าจะแทงอะหยัง กิ้วมันคืออะหยังโกทุนบ่ฮู้ พาไปแทงบ่ถูกโกทุนฮู้แต่แทงกบ เบกกี้ไม่ตอบ เพียงแต่ยิ้มให้และบอกว่าขอแต่งตัวก่อนประเดี๋ยวจะออกไป อากาศเริ่มหนาวลงทุกขณะ ฟ้ามืดลงสนิทแดนและทนงเริ่มห่อตัวขยับเข้าใกล้กองไฟ โกทุนเริ่มขยับตัวหาพื้นที่ในการหย่อนตัวลงนอนประจวบมองเพื่อนใหม่ด้วยความประหลาดใจ อะไรวะ บทจะนอนก็ล้มตัวนอนดื้อๆไม่เห็นมีเครื่องนอนอะไรสักอย่าง เพียงวางปืนยาวโบราณอยู่ข้างตัว หัวหนุนย่าม ชักผ้าป่วยคลุมตัวก็เหมือนจะหลับได้แล้ว ประจวบทำท่าจะขยับเข้าไปหาโกทุนแต่แดนส่ายหน้าเป็นเชิงปรามว่า อย่า ฉับพลันนั่นเอง มีเสียงกรีดร้องดังลั่นเต็นท์แม่มสาว กรีดกรีดกรีด